สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ต้นไม้มงคลและบอนสีนะคะ อีกต้นนะคะที่ลูกหมูได้มานะคะ ก็คือเป็นบอนสีนะคะ ชื่อว่าบัวแดงค่ะนะคะ ซึ่งบัวแดงเนี่ย ใบนะคะ ลักษณะใบ ตอนนี้ยังเป็นเบบีอยู่เลย <laughs> อุ๊ย อย่างนี้ ตอนนี้ยังเป็นเบบีอยู่เลยอยู่นะคะ ได้มาหมาดๆเลยเมื่อวานนะคะ สั่งตรงมาจากลอสแอนเจลิส ไม่ใช่นะคะ <laughs> สั่งตรงมาเลยนะคะ นี่ค่ะวัวแดงนะคะ ตอนนี้นะคะมันก็จะมีอยู่สอง สองชิ้น สองใบนะคะ ยังเป็นต้นเบบีต้นอ่อนอยู่เลยนะคะ นะคะ วัวแดงนะคะ ซึ่งวัวแดงเนี่ยถ้าโตแล้วนะคะ จะสวยมากเลย ถ้าเป็นพุ่มใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็ต้องเลี้ยงก่อนนะคะ ต้องเลี้ยงก่อนให้มันโตนะคะ ลักษณะใบก็ตอนนี้ยังเห็นไม่ชัดมากนะคะ แต่ที่เห็นก็คือด้านนอกนะคะ ของใบวัวแดงนะคะ จะเป็น อ่า ส่วนใหญ่ลู บอนสีเนี่ยนะคะ ต่างๆจะเป็นคล้ายๆหัวใจเนาะ คล้ายๆหัวใจนะคะ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆหัวใจนะคะ วัวแดงก็จะมีใบตรงนี้ยังไม่แก่จัดนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว เขียวอ่อนๆนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นชมพู ชมพูแดง ชมพูนะคะ ที่ ที่ ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ยังเป็นเบบีอยู่นะคะ สีก็จะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ลำต้นนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นก็จะนะคะ ออกสีเขียวอ่อนนะคะ ซึ่งการปลูกต้นไม้เนี่ยนะคะ มันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใจเย็นมากๆเลยนะคะ ในการปลูกเนาะ ถ้าเราใจร้อนเราก็จะไม่ได้ต้นไม้ที่สวย ก็เหมือนเราอยากได้อะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ต้องรอเวลานะคะ ให้มันเจริญเติบโตและให้มันงอกงามในอนาคตนะคะ ต้นวัวแดงนะคะ ซึ่งมูลค่าก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ไม่แพงเลยนะคะ ต้นอ่อนเนี่ย ต้นอ่อนเบบีนะคะ ตอน อ่า ซื้อมานะคะ ในราคาหลักสิบเองค่ะ ในราคาหลักสิบที่ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ เจ็ดสิบ บาทสั่งออนไลน์มาค่ะ เป็นครั้งแรกที่สั่งนะคะ ลองสั่งดู ได้มานี่ก็คุ้มเกินคุ้มเลยค่ะ ซึ่งได้มาแล้วประทับใจมากนะคะ ก็ไม่เคย ไม่ค่อยเคยเห็นตัวจริงของบอนวัวแดงนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ได้เห็นตัวจริงแล้ว แล้วก็ลองมาปลูกดู ลองมาเพาะ เพาะดูก็โอเคเลยนะคะ โอเคเลยนะ สดชื่นแล้วก็ใบ ใบที่เห็นนี้ อนาคตก็จะมีใบเพิ่มขึ้นนะคะ จะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีตัวไหนมาใหม่นะคะ ให้กับทุกคนดูนะคะ อ่า นะคะ ดูนะคะ ลองดูนะคะ วัวแดงค่ะ ชื่อบอนสีวัวแดงนะคะ มันก็จะมีหลายสายพันธุ์มากๆเลย บอนสีเนี่ยก็จะมีทั้งไทยทั้งต่างประเทศ ทั้งเพาะเองก็มีนะคะ แล้วก็มันเป็นมูลค่ามากๆเลยในอนาคตเนาะ แต่ลูกหมูอะเลี้ยงเก็บไว้ดูเล่นค่ะ <laughs> นะคะ อ่า สดชื่นมากๆนะคะ ได้ดูต้นไม้นะคะ พวกพี่ๆทุกท่านนะคะ สวยไหมคะ สำหรับลูกหมูแล้วนะคะ สวยมากๆเลย โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจยังไงก็ลองสอบถามลูกหมูมาได้นะคะ หรือไม่ก็ดูทาง YouTube หรือจะมีช่องทางการติดต่อการซื้อขาย ก็จะมีกลุ่มต่างๆของบอนสีไทยแลนด์ก็มีนะคะ แล้วก็บอนสีต่างๆที่เป็นชื่อนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา มาชม อ่า บอนสีวัวแดงนะคะ สวัสดีค่ะ